สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ทุกคนก็อยู่กับช่อง FAY NWK นะคะ วันนี้ก็จะมาตามคำสัญญานะคะ คือจะมารีวิวไซส์ของตะกร้าหวายเทียมของทางร้านเรานะคะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นก้นหวายจริง หรือว่าก้นไม้ไผ่ เราจะมารีวิวว่าแต่ละทรงความยาวความสูงความกว้าง มันจะประมาณเท่าไหร่นะคะ บางคนก็ยังไม่ทราบนะคะทุกคน วันนี้เราจะมารีวิว ความกว้างความยาวความสูงของตะกร้าแต่ละรุ่นกันนะคะทุกคน เราจะมาเริ่มกันที่ไซส์ S ของก้นไม้ไผ่นะคะ เราจะมาเริ่มวัดกันว่าไซส์ S ของก้นไม้ไผ่เราความยาวอยู่ที่ประมาณ 29 เซนติเมตรกลับหัวด้วย 29 เซนติเมตรนะคะทุกคน อันนี้เป็นไซส์ S ความยาวความกว้าง กว้างจากตรงนี้ถึงตรงนี้ประมาณอยู่ที่ 22 ครึ่ง นี่นะคะทุกคน ความกว้างของไซส์ S นะคะ นี่คือไซส์ S 22 แล้วก็สูง 16 สูง 16 นะคะทุกคน สูง 16 อันนี้เป็นไซส์ S ของก้นไม้ไผ่นะคะทุกคน ไซส์ S ของก้นไม้ไผ่ค่ะ อันนี้คือไซส์ S ของก้นไม้ไผ่แล้วก็ไซส์ M อันนี้คือไซส์ M ของก้นไม้ไผ่นะคะ ความยาวอยู่ที่ 34 เซนติเมตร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  ถ้าเป็นเมตรมันก็จะอยู่ที่ 13 เมตรครึ่ง 13 เมตรครึ่งนะคะทุกคน ความกว้างอยู่ที่26เซน หรือประมาณ 10 เมตร เอ้ย 10 นิ้ว 10 นิ้วนะคะทุกคน นี่เราพูดผิดไปเหรอ โอ้ย เราต้องขออภัย <laughs> FC ของเราด้วยจริงๆ เอาวัดใหม่ค่ะ วัดใหม่ เป็นนิ้วเนาะ 13 นิ้วครึ่งค่ะ หรือ 34 เซนติเมตร สูงอยู่ที่ประมาณ 17 เซน 17 เซนติเมตร ประมาณ 6 นิ้วครึ่งครึ่งไป จะ 7 อันนี้คือไซส์ M นะคะทุกคน ไซส์ M อันนี้คือ เอ้ย อันนี้ไม่ใช่ อันนี้คือไซส์ S ไซส์ M นะคะ ไซส์ S แล้วก็ไซส์ M เราก็จะไปต่อกันที่ไซส์ L ค่ะ ไซส์ L ของเรา ไซส์ L ไซส์ L อยู่ที่ 41 เซนติเมตร หรือประมาณ 16 นิ้ว 41 เซนติเมตร หรือประมาณ 16 นิ้ว ความยาวนะคะ ความกว้างอยู่ที่ 31 เซนหรือประมาณ 12 นิ้ว 12 นิ้วครึ่งครึ่ง 12 นิ้วครึ่งครึ่ง ยังไม่ถึง 13 ยังไม่ถึง 12 นิ้วครึ่ง เอาเป็น 12 นิ้วนิดๆ อยู่ที่ 31 เซนนะคะทุกคน อยู่ที่ 31 เซน อันนี้คือไซส์ L ความสูงอยู่ที่ประมาณ 18 เซนติเมตร หรือประมาณ 7 นิ้ว 7 นิ้วค่ะ อันนี้คือไซส์ L ไซส์ L ไซส์ M ไซส์ S S M L S M L S M L ค่ะ โอเค เราจะผ่านไปแล้วนะคะกับก้นไม้ไผ่ ก้นไม้ไผ่นะคะทุกคน ต่อไปเราจะไปที่ก้นหวายจริง นี่ อันนี้คือก้นหวายจริงๆ นี่ ดูชัดๆนะคะทุกคน ก้นหวายแท้ๆ ก้นหวายจริงๆ ดูงานของก้นหวาย มันไม่มีลายค่ะ แต่มันเป็นหวายจริงๆ ดูข้างหลังก็จะประมาณนี้ อันนี้คือหวายจริงๆ หวายหมดเลย หวายหมดเลยทั้งข้างหน้าข้างหลัง อันนี้ก้นไม้ไผ่ จะประมาณนี้นะคะ ข้างหลังก็จะเป็น หวาย นี่คือเส้นหวาย นะคะ เราจะมา วัด ขนาดของ ก้นหวายจริง ว่าไซส์ M อยู่ที่ ไซส์ M อยู่ที่ 27 เซนติเมตร ความกว้างอยู่ที่ 27 เซนติเมตร ความกว้างตรงกลางอยู่ที่ 29 กลางเลย 29 นะคะทุกคน หรือประมาณ 11 นิ้ว 11 นิ้ว นิดๆ แล้วก็ ความสูง ประมาณ 6 นิ้ว 6 นิ้วครึ่ง หรือ 16 เซน 16 เซนติเมตรนะคะ ความกว้างก็จะประมาณเท่ากัน 29 29 29 เซนติเมตร อันนี้เป็นทรงกลมนะคะทุกคน 29 เซนติเมตรหรือประมาณ 11 นิ้ว 11 นิ้ว 29 เซนติเมตร อันนี้เป็นก้นหวายจริงค่ะ ก้นหวายจริงค่ะ อันนี้เป็นไซส์ M นะคะทุกคน ไซส์ M อันนี้เป็นไซส์ S ของก้น ไม้ไผ่ อันนี้เป็นไซส์ M ของก้น หวายจริงนะคะ ขนาดจะประมาณใกล้เคียงกันมาก คือก้นหวายจริงๆเนี่ย จะไซส์เล็กกว่าก้นไม้ไผ่ จะบอกลูกค้าอย่างนี้นะคะทุกคน ถ้าลูกค้าจะสั่งก็คือจะประมาณนี้ค่ะ ก้นไม้ไผ่ ขนาดจะใหญ่กว่า ก้นหวาย นะคะ อันนี้คือไซส์ M ของก้นหวาย อันนี้คือไซส์ S ของก้นไม้ไผ่นะคะทุกคน ขนาดจะใกล้เคียงกันมาก แต่ราคา ขายเท่ากันทุกไซส์ อันนี้จะเป็น ของไซส์ L ก้นหวายนะคะ ก้นหวายแท้ ทรงกลมก็จะประมาณ 34 เซนติเมตร 34 เซนติเมตร หรือประมาณ 13 นิ้วครึ่ง 13 นิ้วครึ่งนะคะทุกคน เท่ากันนะคะ เพราะว่าเป็นทรงกลม 13 นิ้วครึ่งเท่ากัน แล้วก็ ความสูงของไซส์ L อยู่ที่ 19 เซนหรือประมาณ 7 นิ้ว 7 นิ้วจะครึ่ง นี่นะคะ อันนี้คือไซส์ L ทรงกลม เราจะมา ให้ดูชัดๆนะคะทุกคน อันนี้คือ ไซส์ M ของก้น ไม้ไผ่ อันนี้คือ ไซส์ M ของ เอ้ย ขอโทษ อันนี้คือไซส์ M ของก้นหวายค่ะ อันนี้คือไซส์ M ของก้นไม้ไผ่นะคะทุกคน ดูขนาด ดูขนาด นี่ ไซส์ M อันนี้คือก้นหวาย นี่คือก้นไม้ไผ่นะคะ ไซส์ M ทรงกลมเราไม่มีด้วยสิ แล้วก็จะเป็นไซส์ L ไซส์ L ของ ก้นไม้ไผ่แล้วก็ ก้นหวาย ก็จะแตกต่างกันเยอะอยู่นะคะทุกคน ลูกค้าถ้าอยากได้ก้นหวายจริงก็ ใบก็จะเล็กกว่า ก้นไม้ไผ่นิดนึงนะคะทุกคน แต่ว่าราคาเท่ากันค่ะ ราคาเท่ากัน ไม่เท่ากันก็เป็นไซส์ของสินค้าค่ะนี่ เห็นชัดๆ เห็นชัดไหมคะ ราคาเท่ากันไซส์เดียวกันค่ะ ไซส์ L เปรียบเทียบให้เห็นชัดเจนเลย ลูกค้าบางท่านสงสัยนะคะ เราจะทำคลิป ให้ลูกค้าหายสงสัยในวันนี้นะคะทุกคน ไซส์ L ไซส์เดียวกัน ราคาเท่ากันค่ะ แต่ว่า ความเล็กความใหญ่แตกต่างกันเยอะอยู่ รอบนี้ก็จะเป็น ทรงเหลี่ยมมาก่อนนะคะทุกคนทรงกลมตามมาทีหลังนะคะ นี่ทรงเหลี่ยม ทรงเหลี่ยมทรงเหลี่ยม วันนี้ ก็จะขอจบคลิปการรีวิวไซส์ของตะกร้า หวายแล้วก็ ตะกร้า ก้นไม้ไผ่ ไปก่อนนะคะทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะคะทุกคน เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะFC อยากให้ช่องเราทำอะไร ก็คอมเมนต์ด้านล่างบอกเราด้วยนะคะทุกคนอยากดูลายไหน อยากให้ช่องเราทำอะไรให้ดู ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะคะทุกคนขอบคุณมากๆค่ะ ที่ติดตามรับชม ช่อง FAY NWK ขอบคุณมากๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ